ค่ะสวัสดีเด็กๆชั้นป .หก นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาฝึกนะคะเรียงลำดับมาเรียงลำดับประโยคนะคะนำคำเนี่ยมาเรียงให้มันเป็นประโยคที่มันถูกหลักไวยากรณ์นะคะเรายังไม่ไปไหนนะคะเรายังอยู่ อยู่เอ่อเรียนอยู่ เกี่ยวกับเรื่อง grammar นะ วันนี้นะคะก็จะเป็นข้อ L นะคะหน้าที่ยี่สิบ อ้าว เมื่อวานนะคะเรียนเรื่องอะไรคะ การทำ verb ใช่ไหมคะให้เป็น present con เนาะ แล้วก็ นะคะอันนี้เป็น grammar อ่ะอันนี้มาฝึกนะคะเรียงคำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ อ่ะข้อ L นะคะเด็กๆเปิดหน้ายี่สิบค่ะ อันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะอย่าเพิ่งจดลอกไปนะฟังครูอธิบายก่อนฟังครูสอนก่อนอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนนะ อ่าเด็กๆดูนี่นะคะ อันนี้ง่ายมาก นะคะอะไรขึ้นต้นประโยคนะคะเราก็สังเกตก่อนนะว่าไอตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมขึ้นต้นประโยคก็จริงนะคะแต่อาจจะ มีคำศัพท์แบบเป็นคำเฉพาะ คำนามเฉพาะเจาะจงเช่นชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสิ่งของชื่ออาคารสถานที่ ก็ต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ อ่าต่อมาก็ ลงท้ายนะคะตัวที่เป็นคำที่ลงท้ายประโยคตัวสุดท้ายก็จะติดกับเครื่องหมาย นะคะเครื่องหมาย full stop อ่า เครื่องหมาย question mark อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ แน่นอนค่ะคำถามเห็นไหมคะประโยคคำถามวิเกนก็จะมาอยู่ที่คำสุดท้ายเพราะติดกับเครื่องหมาย question mark นะคะในข้อที่สอง Saturday ก็จะอยู่คำสุดท้าย เพราะว่าติดกับเครื่องหมาย full stop ข้อที่สาม week นะคะก็จะอยู่คำสุดท้ายเหมือนกันข้อที่สี่ night เห็นไหมคะเครื่องหมาย full เอ่อเครื่องหมาย question mark และ evening ข้อที่ห้าอ่าทีนี้อันเนี้ย คำสุดท้ายเราดูง่ายนะคะต่อไปคำขึ้นต้นนะคะ เกี่ยวกับคำถามก็จะเป็น where เพราะว่าตัว W พิมพ์ใหญ่ นอกนั้นมันจะเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเห็นไหม อ่าเราต้องสังเกตคำด้วยนะคะ where ถามว่าที่ไหนเห็นไหมคะ แล้วตามด้วย are you เห็นไหมคะ Where are you going อันนี้จะเป็น pattern ของมันนะคะ Where are you going? Where are you going? Where are you going นะคะ On ก็จะใช้นะคะเป็นเกี่ยวกับวันนะคะ on จะใช้นำหน้าวันนะคะ This long weekend เห็นไหมคะ This long weekend วิธีการแปลเราจะแปลแบบนี้นะคะ ด้านหลังไปด้านหน้า สัปดาห์ สุดสัปดาห์ long ก็คือยาวใช่ไหมคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ยาว long weekend เนี่ยก็จะเป็นแบบหยุดยาวนะคะ วันหยุดยาว นี้ วันหยุดยาวนี้นะคะ คุณไปคุณอะจะไปที่ไหนนะคะคุณจะไปอยู่ที่ไหนนะคะก็จะแปลแบบนี้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สองก็จะเป็น on Saturday นะคะ on จะอยู่นำหน้าวันเดือนปีนะคะ on Saturday อ่ะ on จะอยู่นำหน้าวันค่ะ on จะอยู่นำหน้าวันนะคะ ถ้าเป็นเดือนจะเป็น in นะคะ on Saturday วันเสาร์นะคะ her homework นะคะ การบ้านของหล่อนนะคะ หล่อนทำการบ้านของหล่อนวันเสาร์เห็นไหมคะ ข้อที่สามอ่า he นะคะ ขึ้นต้นประโยคตัวพิมพ์ใหญ่ he is flying to Vietnam next week สัปดาห์หน้านะคะสัปสัปดาห์หน้านะคะ เขาเนี่ยจะบินไปบินเขาบินได้ไหม flying ตัวนี้ก็คือหมายถึงกับขึ้น flight บินนะคะ ขึ้นเครื่องบินไปที่เวียดนามในสัปดาห์หน้านะคะ ข้อที่สี่ค่ะ A พิมพ์ใหญ่นะคะ Are you playing games นะคะ คุณเล่นเกม at the game booth นะคะ ที่เกมที่ booth เกม จะเป็นตู้เกมค่ะ ที่ตู้เกม tomorrow night พรุ่งนี้ตอนกลางคืนไหมนะคะ อันนี้เป็นคำถามเนาะ คุณจะไปเล่นเกมที่ตู้เกมพรุ่งนี้ตอนกลางคืนไหม ข้อที่ห้า What are you doing นะคะ อันนี้ก็จะเป็น pattern ของเขาเลย What are you doing อันนี้เหมือนกันเหมือน where are you do อ่า where are you going นะคะ อันนี้ของ what are you doing คุณจะทำอะไร tomorrow evening พรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ อันนี้เป็นประโยคคำถาม มันจะยากหน่อยนะคะ แต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะอ่าวันนี้นะคะคุณครูฝากข้อ L หน้า ยี่สิบ นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าเพิ่งเขียนให้เรียนก่อนนะคะ แล้วพบกันนะคะ สัปดาห์หน้า โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ